เมนูไข่ที่ป้ายุ้ยจะทำในวันนี้นะคะเป็น ถั่วพูผัดกับไข่ค่ะ เป็นเมนูที่อร่อย และมีประโยชน์นะคะ หั่นแล้วแช่ในน้ำเกลือ น้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ใส่กระจาดพักเอาไว้นะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมค่ะ พอกระเทียมเริ่มหอมก็ใส่ถั่วพูลงไปเลยนะคะ เร่งไฟหน่อยค่ะ พอถั่วพูสุกก็ปรุงรสเลยค่ะ ใส่น้ำตาลแล้วก็ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวประมาณสองช้อนโต๊ะ ฝาเขียวประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ ชอบไข่เยอะก็ใส่ไข่เยอะได้นะคะ ป้ายุ้ยชอบให้มีไข่เกาะเยอะๆก็จะใส่สี่ใบเลยค่ะ เราให้ข้างล่างใกล้สุกเราค่อยกลับนะคะ ลองแซะดูหน่อยก็ได้ค่ะ พอแซะแล้วดูไข่เริ่มร่อนเราก็ กลับเลยนะคะ แซะอีกทีค่ะ กลับไปกลับมา จน ไข่เหลืองนะคะ กลับ พลิกกลับไปกลับมาจนไข่สุกค่ะ ไข่สุกแล้วแห้งแล้วก็ใช้ได้แล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ ถั่วพูผัดไข่นะคะ มารับประทานกันได้เลยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามป้ายุ้ยในอร่อยไม่เกรงใจนะคะ แล้วก็ป้ายุ้ยจะปรับปรุงพัฒนาคลิปต่อไปให้ดีๆขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ